ครับคุณหมอครับเดี๋ยวขอคุยกับน้องก็คนหนึ่งนะครับน้องสาสีวิมลครับ
ค่ะ
เออนี่ขอสดๆเลยนะเพราะว่ากำลังคุยกับคุณหมอจเด็จนะครับสามีหนูเนี่ยก็คือแพ้จากวัคซีนแล้วก็อยู่โรงพยาบาลหัวเฉียวตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่หัวเฉียวทีนี้ยังอยู่โรงพยาบาลหรือออกแล้วยัง
ยังอยู่โรงพยาบาลต่อค่ะ เพราะว่าระบบการหัวเต้นหัวใจยังไม่ดีขึ้น แล้วก็มีภาวะเหมือนมีไข้เหมือนติดเชื้อค่ะ
ครับอ๋อมีไข้ติดเชื้อตามมา
ใช่ค่ะ หลังจากที่ว่า แล้วก็ผดผื่นที่เป็นอยู่มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงยัง แล้วเพราะว่าที่หนูยังไม่ตัดสินใจออกไปว่า เพราะว่าหนูได้เข้ามารักษาที่นี่หนูต้องตรวจโควิดคนละ3,000 บาท
อ๋อต้องตรวจอีกใช่ไหม
อืม
พอก่อนที่จะมารักษาจากวัคซีนก็ต้องมาตรวจโควิดด้วยอืม
ใช่เพราะว่า admit หนูต้อง admit อยู่ในนี้ ถ้าเกิดว่าหนูออกไปแล้วหนูอาการไม่ดีขึ้นแล้วหนูกลับมาใหม่ หนูก็ต้องตรวจโควิดอีกคนละ3,000 บาท
ก็เลยต้องอยู่ต่อ
หนูคืออาการผัวหนูยังไม่ดีขึ้นค่ะ ค่าออกซิเจนก็ตก
อืม ครับครับเดี๋ยวหนูรอแป๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถามคุณหมอคุณหมอครับ
ครับ
ในกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยอันนี้จริงๆก็คือเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาต้องจ่ายตังค์ไหมหรือเหมือนว่าโรงพยาบาลก็ต้องให้เขาจ่ายก่อนหรือยังไงครับคุณหมอ
อืม
โดยหลักการนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับโควิดหรือการฉีดวัคซีนที่มีเกิดจากการเจ็บป่วยเนี่ยโรงพยาบาลก็สามารถมาเรียกเก็บจากสปสช.ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บจากผู้ป่วยนะครับ
ครับ เรียกเก็บ ครับ
อันนี้ถ้าเกิดผู้ป่วยต้องเสียค่ารักษาที่เกี่ยวข้องกับโควิดหรือฉีดวัคซีนแล้วต้องรักษาเกิด
ครับ
ถูกเรียกเก็บอย่างไรแล้วก็ ไม่เข้าใจหรือไงให้แจ้งมาที่1330ต่อ12นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องดังกล่าวถ้าโดยตรงหน้างานที่ถูกเรียกเก็บตรงนั้นจะโทรตรงนั้นเลยเราก็จะ
ครับ
ประสานกับทางโรงพยาบาลให้เกิดความเข้าใจเพราะว่าที่ผ่านมาส่วนหนึ่งโรงพยาบาลอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะเบิกกับสปช.ได้หรือไม่กรณีนี้จริงๆถ้าท่านโทรมาถามเลยก็ได้นะครับหรือว่า
ครับ อืม
ท่านบางครั้งท่านไปเก็บกับชาวบ้านก่อนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาร้องเรียนอย่างนี้อยู่เสมอก็เรียน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนเจ็บป่วยจากโควิดสงสัยการ โควิดหรือว่าฉีดวัคซีนแล้วมีอาการข้างเคียงทั้งหมดเนี่ย รักษาฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเราเตรียมงบประมาณไว้ให้แล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลมูลนิธิที่ไม่อยู่ในระบบเนี่ยเป็นกติกาที่ทางโรงพยาบาลหรือมูลนิธิเนี่ยได้เสนอราคาให้ครม.มีมติอนุมัติทั้งหมด 4,000 กว่ารายการเนี่ยก็อยู่ในการรักษาเนี่ยก็เบิกมากับสปช.ได้นะครับงั้นก็
ครับ ครับ ครับ
อาจจะต้องทำความเข้าใจกันว่าอาจยังมีค่ารักษาอื่นใดหรือไม่ถ้าไม่มั่นใจก็กรุณาประสานกับเจ้าหน้าที่สปสช.เพื่อให้คุยกับทางโรงพยาบาลโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็จะง่ายที่สุดส่วนเรื่องความเสียหายที่เกิดจากตัวผู้ป่วยเองอันนี้ถ้าฟังดูคือตัวผู้ป่วยอาจจะอยากจะรอให้การรักษาสิ้นสุดก่อนก็ไม
อืม ครั่บ
เป็นไรนะครับท่านรอก่อนได้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามยื่นมาเราจะเริ่มพิจารณาให้แต่วันนี้ท่านอาจจะรู้สึกอุ้ยยังไม่จบเรายังไม่รู้เป็นขนาดไหนอย่างไรหรือเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรยังไม่ยื่นก็ได้นะครับเพราะให้เราให้เวลาในการยื่นหลังจากนี้เป็นเวลา2
ครับ
ปีมันไม่มีปัญหาอะไรเอารักษาตัวรักษาร่างกายให้เรียบร้อยก่อนครับผม
ครับ ครับ ครับน้องศศิวิมลครับ
ค่ะ
ก็คุณหมอก็อธิบายแนะนำชัดเจนนะครับว่าค่ารักษาพยาบาลหนูไม่ต้องจ่ายนะครับไม่ต้องจ่ายก็คือเดี๋ยวพอเราเข้าโรงพยาบาลแล้วเราติดต่อไปสปสช1330กด12ให้เจ้าหน้าที่สปสชคุยกับโรงพยาบาลเรื่องค่าใช้จ่ายนี่หนึ่งนะครับ
อืม
สองก็คือเรื่องของการเยียวยา
พี่คะ
ก็เดี๋ยวนะหนูฟังก่อนนะ กรณีการเยียวยาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นอันนี้ต้องยื่นภายหลังถูกไหมครับคุณหมอเพราะว่านี้รับตรงใช่ไหมครับ
จริงๆอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยหรือผู้เสียหายที่จะยื่นเมื่อไหร่ก็ได้ที่คิดว่าเราได้รับความเสียหายครับแต่ฟังดูตรงนี้คือน้องเขาอยากจะดูเรื่องการรักษาก่อนซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับก็ดูเรื่องการรักษาความรุนแรงของโรคให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ยื่นก็ได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับได้ครับคุณหมอครับรบกวนคุณหมอตามนี้นะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ครับ
ทีนี้น้องศศิวิมล
ค่ะพี่
ก็เอาอย่างนี้นะครับพี่จะไม่ฟังคำอธิบายหนูละเพราะว่าคุยกันมาเยอะแล้วนะแต่ว่าพี่จะสรุปเรื่องนะคุยกับคุณหมอแล้วนี่ถือว่าคุยกับเลขาสปสชโดยตรงนะ
ครับ อืม
หนึ่ง
ค่ะ
การเข้ารักษาโรงพยาบาลหนูรักษาแล้วหนูจะไปตกลงเงื่อนไขอะไรกับโรงพยาบาลนั้นเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าทั้งหมดสปสชเป็นคนจ่ายค่ารักษา นะครับพอแล้วหนูไปคุยกับฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลได้เลย นะครับแล้วต่อสายสปสช1330กด12นะครับให้เขาอธิบายกับโรงพยาบาล ถ้าเขาไม่ฟังอะไรอย่างไร
อืม
นะครับพี่เนี่ยแหละจะเป็นตัวต่อเอง มันจะได้จบตรงนี้นะครับศศิวิมลนะ
พี่ถนอมคะหนูขอพูดนิดนึงคือ
เรื่องที่สองก่อนเอาเรื่องที่สองก่อนครับไม่มีเวลาคุยเยอะต้องแบ่งคนอื่นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเรื่องที่สองกรณีนี้มันยังมีเงินเยียวยานะครับที่สามีคุณเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลด้วย
อืม
นะครับอันนี้ค่อยไปยื่นกับสปสชเพื่อรับการเยียวยาเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งต่างหากอันนี้ไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
อันนี้ซึ่งเราก็ต้องได้หลักฐานการตรวจการรักษาการอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเข้าสู่อนุกรรมการของสปสชว่าเขาจะพิจารณาอย่างไร นี่ตัวที่สองนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่หนูจะถามขอหนึ่งคำถามเชิญครับ
คือปัญหาของหนูคือ หนูไม่สามารถติดต่อ1111330อะไรที่พี่บอกได้หนูโทรไป call center เพื่อจะปรึกษาเรื่องนี้แต่ว่า มันจะเป็นการบอกอ๋อไม่มีข้อมูลเลยค่ะ ไม่รู้ข้อมูลเลยค่ะ
โอเคเอาฟังอย่างนี้นะทีนี้ฟังนะ
ค่ะ
พี่บอกให้หนูส่งข้อมูลให้พี่ตั้งแต่เมื่อวานหนูยังไม่ส่งใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
และหนูจะไปโทษใครครับ
เพราะว่าหนูยังไม่มีใบรับรองแพทย์
ไม่ เอาครับผมบอกแล้ว
ค่ะ
รู้ว่ามันมีข้อจำกัดแต่ว่าในเมื่อพี่รับปากแล้วว่าให้หนูส่งข้อมูลให้พี่หนูก็ไม่ส่งตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้หนูก็ไม่ส่งเนี่ยพี่คุยกันเลยขาสปสชถือว่าจบเรื่องนี้แล้วของหนูเราไม่เอาเรื่องบ่นมาคุยนะหนูต้องการความช่วยเหลือพี่ก็บอกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
สามีหนูชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรติดต่อบัตรประชาชนมา นะครับส่งมาละเอียดละเอียดเสร็จปั๊บเรารู้แล้วบอกว่าอยู่โรงพยาบาลไหนเดี๋ยวให้ทางเลขาเนี่ยก็จะสั่งเจ้าหน้าที่ของเขาติดต่อเองหนูก็ไม่ส่งแล้วหนูโทรไปหนูก็มาบอกว่าโทรไม่ได้โทรไม่ติดเจ้าหน้าที่บอกไม่รู้เรื่องเรารู้อยู่แล้วปัญหาที่คุณพูดเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้หนูจะทำตามที่พี่บอกได้ยัง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดเลยเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องส่งมาขอแล้วไม่ส่งแล้วมาบ่นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค